มีคนอยากรู้นะ ว่าเราพักที่ไหน เราก็นั่ง บี ที เอส อย่างเงี้ย มาที่นี่เลย สถานีกรุงธนบุรี เราลงจากสถานีกรุงธน ก็ต่อเข้ามาที่สถานีรถไฟสายสีทองได้เลย และตรงนี้นี่ไงโรงแรมเรา เราพักที่โรงแรม HOP INN นะ อัตราค่าพักก็ เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน แพงอยู่เหมือนกันแหละ แต่ทำยังไงได้ มันอยู่ในช่วงเทศกาล ดูห้องเห็นไหม เนี่ยห้องน้ำก็ใหญ่พอสมควรแหละนะ เป็น shower แต่ไม่มีอ่างอาบน้ำ เตียงเป็นเตียง queen size นอนได้สองคน หน้าต่างทีวี ตู้เสื้อผ้าไม่มีนะ มีกระจกแบบนี้แล้วก็มีชั้นชั้นชั้นแบบนี้ให้วางของได้ ตู้เย็น มีน้ำให้สองขวด วางไว้บนเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยเห็นไหม แล้วก็แคบๆนิดนึงนะ แต่ก็เอาเถอะ เอาเป็นที่ซุกหัวนอน หาถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ณวันนี้ที่ HOP INN เนี่ยก็เป็นสถานีรถไฟ กรุงธนบุรี สายสีทอง เราจะนั่งรถไฟสายสีทองเนี่ยแหละ ไปยัง ICONSIAM ที่เราจะขายของ ค่ารถไฟก็ สิบหก บาทเอง ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แหละนะ แต่ถ้าเดินไปเนี่ยเขาบอกว่า ยี่สิบ นาทีถึง แต่เราอะขึ้นรถไฟดีกว่า เพราะอะไรเหรอ กลัวเดินแล้วหลง ไม่ใช่คนพื้นที่นะ จะเดินไม่หลง เราเดินตามรางรถไฟไปก็ได้ แต่ ขึ้นรถไฟไปเร็วกว่าไหม ร้อนนะร้อนฤดูร้อนนะ มาเดินริมถนนอย่างเงี้ยหน้าอาจพองได้ รถไฟเขาก็เข้ามาจอดแบบเนี้ย แล้วก็ขึ้นกันไป ไอ้ที่ลงก็ลง ไอ้ที่ขึ้นก็ขึ้น มันมีแค่สามสถานีเท่านั้นแหละ ไอ้ที่เราไปอะอยู่สถานีตรงกลางพอดี ก็สิบหกบาท ต่อคนนะ เดี๋ยวขากลับแล้วก็นั่งรถไฟคันนี้แหละ กลับมาก็สิบหกบาทเหมือนกัน เรากลับอะเกือบเที่ยงคืนทุกวัน มันก็สะดวกนะ เพราะรถไฟจอดปุ๊บ มันก็อยู่หน้าโรงแรมเราเลยเนี่ยแหละ แค่นี้คงพอนะ แล้วเจอกันที่ละออฟาร์ม